วันนี้นะครับก็มีข่าวดีที่ต่ำ10ครับคือมีผู้ป่วย ยืนยันรายใหม่ของรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 9 รายครับซึ่ง 9 รายนี้ก็อยู่ใน รายที่ได้กักกันตัวอยู่ 2 คนด้วยนะครับเดี๋ยวบอกในรายละเอียดแต่ว่าในกรณีที่เกิดขึ้นมันยังแสดงถึงความรุนแรงของโรคนี้อยู่ก็คือวันนี้มีรายงานเพิ่มผู้เสียชีวิตอีก1รายรวมเป็น52 รายนะ
พื้นที่ของสำนักงานเขตบางซื่อ มหานครท่านศิลปะสวยระวีแสงโสมรวมถึงท่านในพื้นที่เขตบางซื่อทุกท่านนะคะได้ใช้พื้นที่ในการตุนอาหารแจกจ่ายเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเราก็จะร่วมกันนะคะสู้กับสถานการณ์การแพร่
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง นะครับทั้งเรื่องของการป้องปราม นะครับเรื่องโควิด -19 ต้องไปควบคู่กันเรื่องของจิตสำนึกเรื่องของมาตรการต่างๆที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าอาหารเนี่ยจะต้องมีซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะต้องเข้าไปทำการดูแล โดยภาพรวมตอนนี้ โดยภาพรวมสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่เริ่มต้นวันที่1เนี่ยนะครับ การปลดล็อกควรจะเกิดขึ้นไหมนะครับก็อยู่ที่มติรัฐมนตรีฮะแต่ผมก็ยืนยันนะบอกว่าควรจะเป็นการปลดล็อกในวันที่1นะครับคลายล็อกไม่ใช่ปลดคลายล็อกส่วนต่างประเทศนะครับตอนนี้สายการบินก็เตรียมพร้อมจะบินวันที่1ผมยืนยันว่า ต้องเลื่อนไปอีก15วัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube <coughs> รับชมจากนอกในประเทศนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของการเตรียมพร้อมที่จะปลดล็อกดาวน์ นะครับในหลายพื้นที่หลังจากที่โคราช นะครับแล้วก็ที่บุรีรัมย์เริ่มทำการผ่อนคลายแล้วเราไปดูการแถลงการของหน่วยงานภาครัฐและปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ว่าทำไมต้องปลดล็อกดาวน์ปลดแล้วมันจะเป็นยังไงขึ้นในเชิงการสังเคราะห์ครับ
ให้ทางสำนักงานเขตบางซื่อได้ใช้พื้นที่บริเวณใต้ ปลัดกรุงเทพมหานครท่านศิลปะสวยเรียนพื้นที่ของสำนักงานเขตบางซื่อ มหานครท่านศิริสวยระวีแสงโสมรวมถึงท่านในพื้นที่เขตตามที่ทุกท่านนะคะได้ใช้พื้นที่ในการตุนอาหารแจกจ่ายเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเราก็จะร่วมกันนะคะสู้กับสถานการณ์การแพร่ นะคะออกมาแจกจ่ายอาหารให้กับพี่น้องประชาชนจากท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะเข้าแถวเว้นระยะห่าง ใจพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครในทุกๆพื้นที่นะคะ จากท่านปลัดกรุงเทพมหานคร
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับรอบ 24 ชั่วโมงก็มีผู้ป่วยที่หายไปเพิ่มขึ้น 15 รายนะครับรวมแล้วเป็น 2,609 นะครับซึ่งก็เป็นร้อยละ 89.01 นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆนะครับและดียิ่งกว่าวัน ยิ่งกว่าตัวเลขนี้วันนี้นะครับก็มีข่าวดีที่ต่ำ10ครับคือมีผู้ป่วย ยืนยันรายใหม่ของรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 9 รายครับซึ่ง 9 รายนี้ก็อยู่ใน รายที่ได้กักกันตัวอยู่ 2 คนด้วยนะครับเดี๋ยวบอกในรายละเอียดแต่ว่าในกรณีที่เกิดขึ้นมันยังแสดงถึงความรุนแรงของโรคนี้อยู่ก็คือวันนี้มีรายงานเพิ่มผู้เสียชีวิตอีก 1 รายรวมเป็น 52 รายนะครับของการเสียชีวิต มาในรายละเอียดของผู้ที่เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 64 ปีอาชีพแม่บ้านนะครับ โรคประจำตัวคือโรคโลหิตจางนะครับแล้วก็มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยันซึ่งเป็นคนในครอบครัวครอบครัวนี้ป่วยกันถึง 5 คนนะครับ แล้วก็เริ่มป่วยวันที่ 2 เมษายนด้วยอาการไข้ไอหอบเหนื่อยจึงเข้ารับการรักษานะครับที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะครับวันที่ 8 เมษายน ส่งตรวจหาเชื้อแล้วก็ผลตรวจยืนยันเป็นผู้ป่วย โควิด -19 นะครับวันที่ 10 เมษายนอาการแย่ลงเหนื่อยมากขึ้นและได้ย้ายไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลจังหวัด เอ็กซเรย์ปอดพบปอดอักเสบรุนแรง แล้วก็ต่อมาก็เหนื่อยมากขึ้นการทำงานของไตลดลงแพทย์ต้องใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตในวันที่ 26 เมษายนนะครับด้วยระบบหายใจล้มเหลวและไตวายเฉียบพลันขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับมีการประชุมนะครับ เรื่องของสบคชุดใหญ่ที่นำโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับวันนี้ก็มีองค์ประกอบของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆนะครับได้เข้ามาแล้วรวมถึง หัวหน้าส่วนราชการซึ่งนำโดยท่านปลัดกระทรวงต่างๆซึ่งเป็น ผู้ที่เป็นหัวหน้าของศูนย์ต่างๆเนี่ยนะครับเข้าร่วมประชุมกันในชุดใหญ่วันนี้นะครับก็มีประเด็นใหญ่ๆอยู่สัก 2-3 ประเด็นอันดับแรกนะครับประเด็นที่1ก็คือท่านนายกนะครับได้เกริ่นนำในที่ประชุมแล้วก็กล่าวขอบพระคุณนะครับเรื่องของการทำงานของที่ผ่านมาในรอบ1เดือนท่านก็กล่าวชมว่าทำงานได้ดีมากๆนะครับได้รับการยอมรับทั้งในประเทศของเราและก็ต่างประเทศนะครับในเรื่องของพรกฉุกเฉินก็ท่านได้รับทราบขึ้นมาก็เห็นความสำคัญนะครับตอนนี้ครบ1เดือนก็ขอบคุณทุกฝ่าย นะครับก็อยากจะให้มีการ ได้มีการร่วมมือกันนะครับในทุกภาคส่วนทั้งภาคของ ฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำนะครับภาครัฐเอกชนธุรกิจทั้งหลายได้เข้ามาร่วมมือกันในการทำงานเพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 นี้นะครับที่สำคัญคือให้ยึดหลักในเรื่องของทางด้าน สาธารณสุขแล้วก็หลักการของทางองค์การอนามัยโลกนะครับขณะเดียวกันท่านก็ตั้งข้อกังวลนะครับห่วงใยเรื่องของเศรษฐกิจนะครับรายได้ที่ลดลงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบต่างๆท่านก็ได้มอบให้เป็นนโยบายนะครับว่าจะต้องมีการกำหนด ระยะในการผ่อนปรนนะครับก็ได้ให้แนวทางว่าอาจจะแบ่งเป็นสัก4ระยะนะครับอันที่1ก็คือ 25% ที่2ก็ 50% อันที่3ก็ 75% อันที่4ก็ 100% นะครับซึ่งจะต้องดูเป็นระยะระยะไปแต่ละระยะเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการทบทวนประมาณสัก14วันอย่างน้อย14วันนี้มาจากไหนก็มาจาก ถ้าให้มาตรการไปแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่า14วันนี้เกิดอะไรขึ้นไหมเพราะว่า14วันจะเป็นช่วงระยะเวลาของการที่เราใช้กันอยู่ตลอดเวลาทั้ง state quarantine ทั้งการดูอาการอะไรต่างๆจะอยู่ที่ตัวเลข14วันซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับแล้วก็ให้มีการประเมินนะครับมาตรการต่างๆในการควบคุมโรค ถ้าประเมินแล้วบอกว่าถ้าเปิดได้แง้มได้ก็ปิดได้นะครับหมายความว่า มาตรการต่างๆถ้าลองทดสอบดูหรือประกาศออกมาแล้วได้ผลก็โอเคครับก็ยืดออกไปแต่ถ้าเกิดปัญหาเกิดการติดเชื้อขึ้นมานะครับสิ่งที่มีความสำคัญและพูดคุยกันในที่ประชุมมากๆคือไม่อยากให้เกิดการระบาดในระลอก2ในคลื่นที่2อย่างที่เราพูดคุยกันบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการสูญเสียมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาของการที่เราลงทุนไปแล้วก็จะล้มเหลวไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องตัดสินใจมาตรการต่างๆนี้ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ
ภาพรวมนะครับโควิด -19 นั้นก็ดีขึ้นนะตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นน้อยลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ มีมติเบื้องต้นนะ2 สบค ที่จะต่อพรกฉุกเฉินไปอีก1เดือน คงเคอร์ฟิวแล้วก็ผ่อนปรนเปิดร้านอาหารร้านเสริมสวย ห้างแล้วก็ตลาดสด นะครับซึ่งผู้ติดเชื้อนั้นก็เพิ่มขึ้นไม่มากแค่9คนกว่าแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็ กลับบ้านนะครับมียอดสะสมอยู่ 2,600 นะครับส่วนใหญ่ก็กลับบ้านได้นะครับตายเพิ่มอีก1คน นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามสบคก็บอกว่าต้องรอมตินะครับคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องของการเลื่อนวันหยุดในเดือนพฤษภาคมซึ่งมีหลายวันนะครับ ยังไม่เคาะรายละเอียดเรื่องของการผ่อนปรนชัดเจนเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของสุราเนี่ยที่มีการเรียกร้องว่าจะต้องขอขายหรือว่าให้เอาไปทานที่บ้านได้อะไรประมาณนี้นะซึ่งกำลังเกิดขึ้น นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้นะครับประเด็นคืออธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับขั้นตอนกระบวนการเนี่ย ทาง สภาความมั่นคงเนี่ยก็ได้มีการเสนอต่อพรกฉุกเฉินทำไมต้องต่อพรกฉุกเฉินก่อน เพราะอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะว่าโควิด -19 ยังอยู่กับเราอีกนานนานนานอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าคงจะอยู่อีกประมาณ2ปี ผมต้องเรียนนะจะอยู่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่มันจะอยู่จนกว่ามันจะมีวัคซีนสถานการณ์จึงจะดีขึ้นโควิด -19 ยังคงต้องลากยาวเรื่องพรกฉุกเฉินต่อไปนะครับยังอีกนานแต่ประชาชนสนใจเรื่องของปากท้อง หมอ นะครับก็ออกมาบอกว่าจะไปปลดล็อกดาวน์ทำไมปลดล็อกดาวน์อย่าไปเอาการเมืองมาเป็นเรื่องสำคัญนะอย่าไปสนใจเรื่องของการกดดัน นะครับหมอก็ไม่เห็นด้วยนะ เนี่ยเป็นความขัดแย้งที่เห็นต่างมันบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติหมอเห็นด้วยนะฝ่ายความมั่นคงเห็นด้วยไหม นะครับประชาชนเห็นด้วยไหม นะครับหมอไม่เห็นด้วยมีบางท่านไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้มีการปลดล็อกดาวน์บอกว่าทำมามันจะเสียมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ ผมเรียนท่านผู้ชมฮะ หลักเลยนะ โควิด -19 จะอยู่อีกเราอีกนาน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  ไม่รู้เมื่อไหร่ จนกว่าจะมีวัคซีนออกมาเมื่อไหร่วัคซีนออกมาคนไทยได้ฉีดนั่นแหละ มันเริ่มจะดีขึ้นถ้าคนไทยไม่ได้ฉีด ยังอีกนาน นั่นหมายความว่า ทั้งเศรษฐกิจและการป้องกันเนี่ยทั้งป้องปรามและเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย จะต้องไปควบคู่กันละกลยุทธ์ต้องปรับละ ต้องปรับตามสถานการณ์ละพอจับหลักได้ปุ๊บ timing ต้องวางละในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองสิ่งนี้เรียกว่าอะไรยุทธศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะในเชิงการบริหาร นะครับปรับอย่างไรนะครับวันที่1เนี่ยต้องพิจารณาแล้ว นะครับปัจจัยภายนอกมีการแพร่ระบาดเข้ามาไหมปัจจัยภายนอกปรากฏว่าด่าน ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ปรากฏว่าผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งปล่อยเข้ามาควรกักโรคไว้นอกประเทศก่อนปรากฏว่าปล่อยเข้ามาก็มาติด นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็มาแพร่ระบาดภายในประเทศทะลุไป42รายที่สงขลานั่นก็เป็นปัญหาซึ่งตอนนี้ก็ต้องปิดด่านนะคนก็หลบหนีเข้ามาตามแนวชายแดนที่สะเดาเขาก็ควบคุมโรคนะครับเอาอาหารให้กินจากนั้นก็ส่งดำเนินคดีจากนั้นก็ไปกักโรคไว้ในสิ่งที่ในภาคพื้นดินทำได้ ส่วนทางอากาศ นะครับรัฐบาลไทยก็ยังคงยืนยันนะว่าจะเอาคนกลับเข้ามาให้ได้เป็นสิทธิเสรีภาพไม่งั้นจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเยอะแค่นั้นแค่นี้นะครับก็มีคนกล่าวอ้างว่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเขาก็ยังจะเอากลับอยู่นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้มันเสี่ยงสำหรับคนในประเทศนะครับ ส่วนพรกฉุกเฉินประการแรกนะต้องต่อไปยาวซึ่งตอนนี้เขาก็ยืนยันจะต่อซึ่งต้องผ่านมติครม.นะครับ ส่วนเรื่องเคอร์ฟิวยังต้องคงต่อไปนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการสถานบันเทิงสถานบริการหญิงโสเภณีชายโสเภณีแล้วแต่นะหญิงบริการทั้งชายหญิงอย่าพูดเฉพาะนะ ฮะ ก็จะได้รับผลกระทบผู้ประกอบการด้านอาหาร กลางคืนเนี่ยจะต้องได้รับผลกระทบ นั่นหมายความว่าสถานบริการต่างๆยังคงจะต้องปิดต่อไป นะครับพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็วิตกเกี่ยวกับการเยียวยาที่ไม่ทั่วถึงที่กระทรวงการคลังก็ปรากฏว่ามีคนไป ดื่มยากินยานะกินยาฆ่าหนู ประชดนะที่กระทรวงการคลังซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็เปิดแล้วนะครับสำหรับใครที่มีความทุกข์ร้อนก็ไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลังให้ทำการตรวจสอบได้ไม่ต้องไปกินยาเหมือหนูให้ตายนะฮะ ไปยื่นเรื่องได้เลย นะครับตอนนี้ ปรากฏว่าก็มีคนลักไก่คือคนดีก็มีคนไม่ดีก็มากนะ คนดีก็ไปขอแล้วก็ยังไม่ได้ต้องรอตรวจสอบเรื่องเอกสารเรื่อง ขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบก็ได้ไปแล้ว ก็ 4-5 ล้านคนแล้ว นะฮะจากทั้งหมด14ล้านคนเนี่ยค่อยๆได้ไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบลงถึงบ้าน นะครับคนที่ ลักไก่ 1 ข้าราชการ 2 รัฐวิสาหกิจไปลักไก่ แล้วก็เจ้าที่เขายืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับปรากฏว่ามีคนไปปลดยกเลิกมันมีปุ่มยกเลิกขึ้นมาใหม่ยกเลิกไปแล้ว 9,000 ราย นะครับก็ถอนสิทธิ์ไปอีกทั้งหมด 900,000 กว่ารายนะครับไม่ต้องการรับพอรู้ว่าเขาจะเอาจริงตัวเองไปแอบนะ ไม่ใช่เป็นของตัวเองก็ตัวเองก็จะเอาอะไรประมาณนี้จะเรียกร้องสิทธิ์จะเอาให้ได้ มันก็เลยมีการถอนสิทธิ์ขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอันหนึ่ง เอาละนี่คือว่าเรื่องของพรกฉุกเฉินนะครับต่อไปเคอร์ฟิวเนี่ยยังคงจะต้องคงต่อไปนะครับผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นผู้ประกอบการสถานบริการ ซึ่งรัฐบาลจะต้องให้การช่วยเหลือเขา เยียวยาเขาอันนี้หนีไม่พ้นนะทั้งประเทศเลยล่ะนะครับที่เป็นผู้ประกอบการสถานบันเทิงสถานบริการหญิงบริการ นะครับ partner ต่างๆเนี่ยนะอาบอบนงอาบอบนวดเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ต้องได้รับการเยียวยา นะครับซึ่งรัฐบาลก็คงจะต้องมีมาตรการเนี่ยตอนนี้ก็ พลเอกประยุทธ์ก็ประกาศแล้วบอกว่าทุกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจะต้องได้รับการเยียวยา นะครับแล้วก็จะมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเกษตรกร นะครับก็จะได้รับเงินเยียวยาคราวนี้ก็จะให้ไปเลย 15,000 บาทเต็มๆเลยไม่จ่ายให้ทีละเดือนเดือนละ 5,000 จะจ่ายทีละ 15,000 ก็จะเสนอเข้าสู่มติคณะรัฐมนตรี แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วอย่าจ่าย 15,000 ทันที ทำไมจะจ่าย 15,000 ทันทีจ่ายปุ๊บเอาไปใช้อย่างอื่นทันทีเลยค่อยๆทยอยจ่ายเหมือนกับเจ้าอื่นๆใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะ อยากได้อย่า double standard หรือ2มาตรฐานยึดมาตรฐานเดียวกัน 5,000 จ่าย 5,000 จ่าย 5,000 จ่าย นะครับ3เดือน นะครับ แล้วก็เรื่องของการผ่อนปรนไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านตัดผม นะครับแล้วก็ตลาดสดจำเป็นต้องเปิดไหมมีความจำเป็นต้องเปิด ทำไมมีความจำเป็นต้องเปิดล่ะ นะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบไงประชาชนต้องกินต้องอยู่ต้องดำรงชีวิตต่อไปไง นะครับ แล้วก็เราลดอัตราปัจจัยเสี่ยงให้มากที่สุดเนี่ย หมอบอกว่านะครับหมอท่านหนึ่งบอกว่าให้อยู่ต่อไปหมอแถลงว่าจะต้องปิดต่อไปเปิดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ คำถามต่อไปแล้วประชาชนจะเอาอะไรมากินนะเงินเยียวยายังไงก็ไม่พอยาวๆอ่ะไม่พอหรอกนะครับมันจะอยู่ได้เพียงระยะสั้นเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าจะไปปิดต่อไปยาวๆเนี่ยมันการดำรงชีวิตมันจะลำบากขึ้นคนได้รับเงินเยียวยาก็รับเงินเยียวยาคนที่ยังไม่รับเงินเยียวยาก็มีความทุกข์ร้อนอยู่ ทำให้กลยุทธ์เชิงการบริหารที่เรียกว่ายุทธศิลป์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง นะครับทั้งเรื่องของการป้องปราม นะครับเรื่องโควิด -19 ต้องไปควบคู่กันเรื่องของจิตสำนึกเรื่องของมาตรการต่างๆที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าอาหารเนี่ยจะต้องมีซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะต้องเข้าไปทำการดูแล โดยภาพรวมตอนนี้ โดยภาพรวมสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่เริ่มต้นวันที่1เนี่ยนะครับ การปลดล็อกควรจะเกิดขึ้นไหมนะครับก็อยู่ที่มติรัฐมนตรีฮะแต่ผมก็ยืนยันนะบอกว่าควรจะเป็นการปลดล็อกในวันที่1นะครับคลายล็อกไม่ใช่ปลดคลายล็อกส่วนต่างประเทศนะครับตอนนี้สายการบินก็เตรียมพร้อมจะบินวันที่1ผมยืนยันว่า ต้องเลื่อนไปอีก15วัน นะครับเลื่อนไปอีก15วันเพราะว่าปัจจัยภายนอกกำลังแพร่ระบาดดูจากอะไรฮะ ดูจากปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นจากญี่ปุ่น ปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นในจีน ปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์และก็ปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและหลายๆประเทศกำลังเป็นระลอกที่2และระลอกที่3บางคนถามว่าไอ้ระลอกที่2มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คือระลอกที่2เกิดขึ้นในต่างประเทศฮะในประเทศไทยยังไม่เกิดฮะ ประเทศไทยกำลังมีระลอกที่2ในเรื่องของคนต่างด้าวคนหลบหนีเข้าเมืองนะเป็นคนไทยก็มีคนต่างด้าวก็มีหลบหนีเข้ามาโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ไปร่วมละหมาด ใน มาเลเซียในอินโดนีเซียนะครับที่กลับเข้ามาระบาดในประเทศไทย นะครับ ทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้ตัวเลขจึงเพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนว่าระวังนะครับ ในเชิงสถิติ 16 ถึง 25 เมษายน พุทธศักราช 2563 นะครับที่ผ่านมาผมเรียนย้ำว่าจะมีอัตราผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้อัตราผู้ป่วย เพิ่มเกือบ 3 ล้านคนแล้วจากเดิม 1.5 ล้านคนเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว นั่นหมายความว่าปัจจัยภายนอกจึงปัจจัยเป็นปัจจัยเสี่ยง นะฮะค่อนข้างจะมากแต่ปัจจัยภายในเราต้องจัดการระบบกระบวนการปัจจัยภายในให้ได้การแก้ไขปัญหาปัจจัยภายในเป็นส่วนสำคัญที่สุด นะครับเพราะประชาชนภายในประเทศเป็นจำนวนคนหมู่มาก60กว่าล้านคนเนี่ยเราต้องให้อยู่ได้เยียวยาช่วยเหลือควบคู่กันและก็ให้ลดคนที่รับความเดือดร้อนให้น้อยที่สุดนะครับการเยียวยาที่ไหนไม่ทั่วถึงที่ไหนเป็นข่าวเนี่ย มันเป็นหน้าที่เลยนะ เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังจะต้องดูว่าอ้าวจุดนั้นเป็นข่าวนะจุดนี้เป็นข่าวนะจุดนี้ไม่เป็นข่าวนะต้องเข้าไปเยียวยาให้ทั่วถึงยิ่งจุดไหนเป็นข่าวเนี่ยบอกว่าไม่รับการเยียวยาเนี่ยต้องเข้าไปเยียวยาเลยต้องเข้าไปช่วยเหลือต้องเข้าไปตรวจสอบเลยว่าจริงไม่จริงอย่างไรและ ต้องพาสื่อมวลชนเข้าไปดูว่าจริงไหมอย่างที่คุณว่าไม่จริงอย่างที่คุณว่าหรือจริงเขาได้รับการช่วยเหลืออย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่รัฐบาลจะต้องทำในระหว่างนี้นะครับภาพรวมหลังจากนี้ไปในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่เรียกว่ายุทธศิลป์ต้องปรับยุทธวิธีให้เข้ากับสถานการณ์โดยยึดยุทธการที่สำคัญที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยก็จะเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดคือชัยชนะของคนไทยทุกคน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่ล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปไกล ทำใจให้ร่มๆกันก่อนล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปใหญ่ ฟังทางนี้ก่อน
ไวรัสทำพิษเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ต้องมัวเถียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่า สารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามา จริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะติดเชื้อโควิด -19 อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ แต่อย่าเพิ่งวีนหาข้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยี สังคมไม่เป็นบาถ้ามีดิจิตอลวัคซีน
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัย เพื่อวันใหม่
โอ้ย I don't want COVID ติดไม่ติดไม่รู้หรอก หากใครรู้ก็ช่วยบอก อย่าไปฟังคนกลิ้งกลอก เขาไม่อย่าช้ารวมกันเข้ามาฉีดวัคซีน
ต้องนิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิ่งชิ่งชิ่งอยู่ที่บ้านนอนกลิ้งไปสักพัก เพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพิ่มปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริง ไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่ว ข่าวที่มันรั่วข่าวที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้
ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวๆทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วว่ามีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆมีสติตอนเสพข่าวเวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้านเขามั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้างอย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง
We can move on together with this song. Just as long you keep my heart strong. We can move on together with this song. Just as long as you keep my heart strong.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มีเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจงพ้นภัยแชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่